chalermprakeid 84 พรรษานะครับเทศบาลตำบลอมก๋อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ประธานในพิธีจะเดินทางมาถึงซึ่งในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองแม่ทัพภาคที่ 3 นะครับพลตรีสุรเชษฐ์ชัยวงศ์นะครับเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 3 นะครับจะมาเป็นประธานในพิธีให้โอวาทนะครับและกล่าวเปิดงาน
ครับก็คิดว่าอีกสักครู่นะที่พี่น้องนั้นแล้วก็มา
ผู้บังคับการกรมฐานที่ 36 ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอมก๋อย ผู้นำและกลุ่มพลังมวลชน นักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่รักทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดี และนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับมอบหมายจากท่านแม่ทัพภาคที่ 3 ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานกิจกรรมชาวอมก๋อยเทิดไท้องค์ราชัน chalermprakeid 84 พรรษา รวมพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดในวันนี้
ตรงพื้นที่ 46 จังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับมาด้วยความว่องไวครับลงสีเหลืองก็จะไปไหนจะไปไหนมาทางนี้มาทางนี้โอ้ยมาเลยโอ้ยสีขาวมาอย่างว่องไว โอ้โห ลงไปแล้วหนึ่งข้างบนกำลัง
เที่ยไปเนี่ย อากาศอะไรแกมันกูจุกมันชา ไอ้น่ะไอ้น่ะแกไปน่ะไอ้น่ะกูได้พ่อไอ้น่ะ
แม่ไม่กี่ไป
มัน
เอาผมเฮ้ยไม่ใช่เอาที่ผม เยอะแยะเลือกได้เลยครับเลือกได้เลยครับไปไหนครับโชว์เต็มที่ครับ ยังไม่ถูกใจยังไม่ถูกใจ เอาไปไหนครับใบนี้ก็สวยใบนี้ก็สวยใบนี้ก็ดี
มันคืออะไรนะ มีแพนด้า จะเจอช่วงนะครับไม่รู้ว่าพร้อมหรือยังพิธีเอา นะครับ ครับเรียนเชิญครับ
ที่เรามารวมตัวกันแล้วก็ เพื่อจะมาแลกเปลี่ยนนะครับเสวนาใน เรื่องที่เกี่ยวกับการในทิศต่างๆครับเพื่อเสริมสร้าง ให้เกิดหมู่บ้านที่เข้มแข็งนะครับบนพื้นที่สูงในอำเภออมก๋อยของเรานะครับ และข้อที่สองครับเพื่อเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญานะครับและองค์ความรู้นะครับของการดำเนินงานโครงการขยายผลโครงการหลวงนะครับ
ทางการหลวงก็จะเข้าไป นำพืชพันธุ์ก็ดีว่าเป็นเมล็ดกาแฟก็ดีนะครับที่เข้าไปส่งเสริมด้าน
ใครเกิน20ยกมือขึ้นมือขวา เกิน3งั้นส่วนใหญ่แปลว่าเป็นเยาวชน กราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับ มีประเด็นคำถามท่านนายอำเภอนะครับ ถามท่านนายอำเภอว่าถามแทนพี่น้องอมก๋อยถามแทนพี่น้องเยาวชนในที่นี้นะครับ รู้สึกอย่างไรครับท่านนะที่ได้มาเป็นนายอำเภอ
ทุกคนก็อยากปิ๊กเชียงใหม่เอาแต่คำว่าเป็นเชียงใหม่แค่นั้นนะ อำเภอไหนก็ได้นะครับ
ก็มาทำงานร่วมกันก็นับตั้งแต่ ถึงปัจจุบันนี้ก็ 20 ปีนะครับ ก็ เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับก็เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือวิถีชีวิตของเรายังคงเดิมนะ